โอเคนะครับ เรามาส่งของรางวัลที่คนที่ได้ที่หนึ่งที่สองที่สามในการเข้าวงล้อนะครับ มาดูครับว่ามีใครบ้าง นะครับคนที่หนึ่ง กดหน้ากดจุ๊บ เฮ้ยผิดครับขออภัย กดตรงนี้กดตรงนี้ ออกปุ๊บกดตรงนี้เพชรครับ สองพันห้าร้อย เจม เอา ส่งนะครับ ส่งนะไป คนที่สอง ที่สองคือคนนี้นะครับ ไททันซิกมาเมียนไททันเกเมียนนะครับ ไปครับ คนที่สามคือคนนี้นะครับคนนี้เขาได้ซานต้านะครับ คนนี้เขาได้ซานต้าทีวีแมนนะครับ โอ้ลายเซ็นไม่ออก นี่ครับส่งไปแล้ว โอเคนะครับบายถึงสี่ร้อยห้าสิบผู้ติดตามผมจะมาแจกให้เปิด